กระทรวงการต่างประเทศมีการออกมาแถลงนะต่อสื่อมวลชนเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานี่คือหัวข้อที่ทางกระทรวงการต่างประเทศแถลง
ครับ อืม
มันมีประเด็นอะไรล่ะที่ออกมาแถลงก็คือถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยพูดถึงมาตรการการยกระดับมาตรการว่าถ้ามันมีอะไรยังไง
อืม
ดูแล้วเคลื่อนไหวอาจจะมีการตัดไฟตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
อืม
ชายแดนไทยกัมพูชาแต่ย้ำว่าตัดในพื้นที่ที่มันมีเรื่องของมิจฉาชีพและอาชญากรรมข้ามชาติได้ก็คือบ่อนอะไรแบบนี้ค่ะที่มันเป็นแก๊ง
ถูก อืมอืม
คอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพอะไรแบบนี้
ใช่
เขาไม่ได้ว่าจะไปตัดแหมประชาชนตอนนั้นก็ไม่ใช่แบบนั้นแต่ทีนี้ว่าก็น่าจะมีประเด็นแหละ
ถูก
เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็คือกระทรวงการต่างประเทศต้องออกมาแจงเลยนะ
อืม
แจ้งถึงแผนการตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตชายแดนกัมพูชา
ครับ
บอกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนสองประเทศแหละ
อืม
เป็นเรื่องของการป้องปรามอาชญากรรมที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าผู้สื่อข่าวก็ถามไปไงใช่ไหม
ใช่เขาก็มีการถามแหละสอบถามเกี่ยวกับรายงานข่าวว่าที่ทางโฆษกกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศกัมพูชาเนี่ยแถลงจุดยืนว่า
ค่ะ
แม้ไทยเนี่ยจะมีแผนตัดไฟฟ้าแล้วก็ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาจะไม่ทำให้กัมพูชาเปลี่ยนท่าทีในการนำประเด็นพื้นที่เข้าสู่การพิจารณาของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ และการคงร่างระเบียบวาระการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับทางคุณนิกรเดชพลางกูลนะครับอธิบดีกรมสารนิเทศในฐานะเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศด้วยวันนี้คุณนิกรเดชแถลงยืนยันนะครับว่าแผนการตัดไฟฟ้าและระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานั้นเนี่ยคือมีวัตถุประสงค์เดียวคือเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ของทั้งสองประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆการค้ามนุษย์และอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างเช่นอะไรล่ะสแกมเมอร์ใช่ไหมนะซึ่งที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติจะได้พิจารณามาตรการดังกล่าวต่อไปบนพื้นฐานดังกล่าวมิได้เป็นเครื่องมือที่ฝ่ายไทยจะใช้
เออ ค่ะ สแกมเมอร์ อืม
หรือหวังผลทางการเมืองในการเจรจาทวิภาคีแต่อย่างใดนะครับซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนตามที่ปรากฏในสื่อทั้งสองฝ่ายโดยฝ่ายไทยขอเรียกร้องให้ทางการกัมพูชาร่วมมือกันในการต่อต้านการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนดังกล่าว
ค่ะก็บอกว่าไทยยืนยันนะคะในความมุ่งมั่นที่จะใช้กลไกทวิภาคีที่มีอยู่เนี่ยในการเจรจาแก้ไขปัญหาเขตแดนกับกัมพูชา
นะฮะ ครับ
โดยเฉพาะผ่านเวทีการประชุม JBC ที่จะถึงนี้ก็คือวันเสาร์นี้แหละ
ครับ
ขณะที่การเจรจาระหว่างหน่วยงานทางทหารในพื้นที่ก็ยังคงมีอยู่อย่างสม่ำเสมอตามที่ได้ย้ำในหลายโอกาสก่อนหน้านี้ไทยประกาศไม่ยอมรับในเขตอำนาจของ
ครับ
ไอ ซี เจ มา
อืม
ตั้งแต่ปี สองพัพันห้าร้อยสาม
<coughs>
จนถึงปัจจุบัน
อืม
นะก็คือไม่ยอมรับอำนาจของการพิจารณาศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกนะคะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าอธิปไตยของเราไงใช่ไหมคะ
ใช่
ทีนี้เข้าใจว่าที่ท่านโฆษกกระทรวงออกมาพูดก็คือว่ามันอาจจะมีข่าวที่บิดเบือนไปในทางว่าเอ๊ะไอมาตรการตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไทยจะใช้เป็นมาตรการในการที่จะต่อรองกับกัมพูชาอะไรหรือเปล่า
อืม
หรือมาใช้เพื่อเอื้อต่อเวทีที่จะมาเอ่อระเบียบวาระการประชุม JBC เสาร์นี้หรือเปล่า ก็บอกว่ามันไม่ใช่
ครับ
มันไม่ใช่ แต่มันก็ถามว่าก็มันก็ต้องเราก็ต้องมีมาตรการไงหนึ่งสองสามสี่ถูกไหม
อืม ถูก
ถ้าเขามาแบบนี้นี่นี่อ่ะมาตรการเราก็จะเข้มข้นขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ประกาศแล้วว่าเอ๊ะเราก็ไทยนี่รักสงบนะคะ
ใช่